เคยสงสัยไหมว่าเนื้อสัตว์อะไรที่คนป่วยเป็นสะเก็ดเงินกินแล้วมีโอกาสเห่อสวัสดีครับตั้มเป็นผู้ป่วยสะเก็ดเงินมา ยี่สิบ ปีนะครับตั้มอยากแชร์ประสบการณ์ในการดูแลรักษาโรคนี้ ให้เราอยู่กับโรคนี้ยังมีความสุขมากขึ้นนะครับ วันนี้ตั้มเอาสถิติของเพื่อนๆที่ป่วยเป็นสะเก็ดเงินมาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นหมวดหมู่เนื้อสัตว์กับไข่นะครับ จากกราฟเราจะเห็นได้ว่าหมวดหมู่ปลาทะเล เพื่อนๆจะแพ้กันเยอะมาก ส่วนตัวตั้มเองอะตั้มไม่แพ้ปลาทะเล ฉะนั้นสถิตินี้ชี้ให้เราเห็นว่าแต่ละคนแพ้อาหารไม่เหมือนกันตั้มเคยทำคลิปวิธีหาอาหารที่แพ้ไว้แล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเราแพ้อาหารอะไร ลองหาดูในช่องนะครับที่แพ้กันเยอะๆอีกเนี่ยจากกราฟเราจะเห็นได้ว่าพวกไข่ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดไข่นกกระทาไข่อะไรก็ตามแต่เนี่ยแพ้กันเยอะมาก ส่วนตัวตั้มเองก็แพ้หนักมาก คือกินวันนี้เนี่ยสองสามวันต่อมาเนี่ยผื่นตามมาเยอะเลย ตอนกินเสร็จอะไม่มีอาการคันนะ ปกติการแพ้อาหารในผู้ป่วยสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือคันทันทีกับตอนทานอะไม่คันแต่ สองสาม วันต่อมาผื่นมันจะตามมา ฉะนั้นตั้มอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะจดบันทึกอาหารไว้ มันจะดีกับโรคสะเก็ดเงินที่เราเป็นนะครับ ข้อมูลจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมได้ว่าส่วนใหญ่คนที่ป่วยเป็นสะเก็ดเงินนะแพ้อะไรกัน เนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยจากกราฟที่เห็นเนี่ยมีผู้ป่วยสะเก็ดเงิน ห้าสิบ คนช่วยกันตอบแบบสอบถามเข้ามาว่าแพ้อาหารอะไรกัน ไม่มีใครแพ้เนื้อหมูเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนเนื้อไก่ก็มีแพ้บ้าง ยังไงเพื่อนๆดูกราฟแล้วสังเกตตัวเองกันนะครับตั้มเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ป่วยเป็นสะเก็ดเงินทุกคนนะครับ เพื่อนๆไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับ ทุกข์ใจเครียดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ วันนี้ตั้มไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ